เอ้ย มึงต้องกดอันนี้คือเก่าปะ เพราะว่าอันนี้มึงก็สิบังคับของกูปะ
เพลเยอร์ 1 อ๋อ เออ
ได้ปะ
มึงกดอันนี้บ่ถนัดบ่
ถนัด ไหนๆ ถนัด
เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวใส่นี่ก็ได้ เพลเยอร์ 1 มันอาจสิอยู่ฝั่งซ้าย มันให้เลือกบ่ รถกูบ่ อ่ะ เลื่อนไปดิ อุ๊ย มันล็อกไว้ มันใส่อันใดได้แน่นี่
เอา บ่แม่นให้กูเลือกก่อนหรือเปล่า A cat A car A car คือหยัง เอา มันอ่านว่าคันใดได้นี่
มันมีแค่สีทองกับสีฟ้าให้เลือก ที่เลือกได้
บ่ให้
เร็วๆ ฟ้าวเลือก ซีเล็ค คันเลือกก็ซีเล็ค
ก็สี
มันนี่ของกูบ่
เออ แม่นบ่
เอ้า มันเอาคือกันได้บ่
ของมึงเอาสีใด สีทอง
บ่หันมึงเอาสีหยังไป
สีฟ้า เอา
สีเขียวเด้
เอาคือกันก็ได้
สีเขียวเอาได้บ่
บ่ได้ มันนั่นบ่มีขึ้นให้ ซีเล็ค
แล้วของกูคันใด อ๋อ ของกูอยู่ฝั่งซ้าย
เออ
เอา มันอยู่คนละสนามแม่นบ่นี่
เออ ของมึงสนามทางนั้น เห็นบ่ ดี
เอากูต่ำอีหยัง
อ๋อ กูถึงบ่นี่ เอา รถติด
เอ้า ถูไถสไลเดอร์
มึงฮอดเส้นชัยบ่ เย้ ถึงเส้นชัยก่อน
เอา มันต้องเลือกใหม่ทุกตาเลยบ่
อุ้ย เดี๋ยวมันให้เอาคันสีเขียวแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวมันให้เลือกเอาคันสีเขียว
เอา แต่ว่ามันขึ้นล็อกอยู่เด้
เหรอ
เออ
ล็อก เอาบ่ เอาให้
มันล็อก
บ่ล็อก
สีเขียวคือกัน เอา มันด่านเก่าบ่เนี่ย อ๋อ เลเวล 2
เฮ้ย เขาเจ้าสวัสดีค่ะ ฮะ มึงเบียดกู
มึงอะละเบียดกูอีหลี
เอา ตาย
ตายคู่บ่เนี่ย
เออ ตายคู่
กูคันเลย
มึงคันข้างหน้า เฮ้ย มันกด
เอ้า มันคือมางึกมางึก มึงดากมันคือโยง เอ้า เอ้า กูถอยหลังอยู่เหรอนี่ แม่นบ่ รู้สึกว่ากูถอยหลังอยู่เด้อ ห่วย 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 เอา เอา ตก กูตก
เฮ้ย มึงฮอดใดแล้ววะ
กูตก โอ้ มึงน่ะอยู่ข้างหน้า กูเห็นมึงอยู่พู้น
กูได้ที่ 2 อยู่
ว่าหันกูตก ว้าว
เฮ้ย มันอ่านข้อความ เอาอย่างข้อความทั้งหมด โอ้ มีคนเบิ่งอยู่สองคน เย้ คนเบิ่งหลายอยู่ เดี๋ยวคันสีฟ้าได้แล้ว มึงเอาสีฟ้าบ่ มึงเอาสีใด มึงเลือกก่อน
กูเห็นว่าหันมันก็ได้สีเดียวกัน
บ่ เมื่อกี้บ่ได้เลือก มึงเอาสีฟ้าหรือสีเขียว
เอาสีเขียวก็ได้
นี่ กูเอาสีฟ้า
เอ้า มันสลับกัน
เออ
อ๋อ กูจะตายแต่ต้นบ่ได้นะเว้ย เออ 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 ตกไปเอง กูทันได้กดอีหยังอยู่ เอ้า มันคือแรงแท้รอบนี้
ว่าในอนาคตเปลืองไฟย้อนกูเล่นเกม เฮ้ย มันแซง
กูตก ตกตึกอีกต่างหาก โอ้ โอ้ แรง แรง ว่าบ่เห็นฮอดหลังรถอีนี่บัดนี้
ชนะแล้วตัวนี้ ยัง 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 ยัง
เอ้า กูคือสิตกดูแท้ อีหวิว กูตกสองรอบ
มึงต้องบังคับให้มันถนัดนะพี่
เหรอ เสียงรถอะ เออ เออ อย่างน้อยก็ลงถนนได้แล้ว มันบ่มีเปลี่ยน
มึงอยู่ข้างหน้ากูหรือกูอยู่ข้างหน้า
กูน่าจะอยู่หลังมึง กูตกสองรอบแล้ว
โอ้ กูชนะอีกแล้ว
ฮอดแล้วบ่
เออ
กูตกพอดี โอ้ เอา มันมีหกเลเวลบ่
แม่น
แล้วมันก็จะเปลี่ยนสนามให้เฮาบ่
เยส สีดำว่ะ มันให้กูเลือกก่อน กูเอาสีดำ
สีแดงเดี๋ยวมันล็อกอยู่บ่
ล็อกอยู่ ตาหน้า เอาสีใด
สีใดก็เอา เอามาเลย ฮู้แต่ว่าสีกูอยู่ทางซ้าย
เยส ตาหน้าค่อยเอาสีแดง นี่สวัสดีค่ะทุกคน เยส โคตรแรง เชี่ย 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 ฮะ
เออ กูมีปัญหายามเหินฟ้า
เออ เฮลโล ไฮ สวัสดีค่ะ
ฝนตกอีหลีวิว <coughs> ตกปล่องอีกแล้ว คือรถกูเบาวะ
เอ้า คือตกดูแท้
กูตกอีกแล้ว เหินฟ้าหม่องเก่าเลย อ๋อ กูบ่ได้กดหยังเลยเด้นี่ เออ เออ ลอย ลอยไปทั่ว เอากูขึ้นเถอะ จั่งใดสิผ่านหม้องนี้ นั่น ตกอีกแล้ว
<laughs> กูแซงมึงแล้วเดี๋ยวนี้
อย่าว่าแต่แซงนะ มึงท่าเข้าเส้นชัย ตกห้ารอบแล้ว
เอ้า อีกแล้ว เย้ สิกันไล มันมีจักด่านวะ คนไล่สาม เออ กูสีนี้ มึงไป มึงสีแดง เออ ม่วนอยู่
โอ้ย
นี่เราแซงมันว่ะ
รถแรงจัง ไหลปานนะ เอ้า กูคาเสาไฟ โอ้ย กูว่ากูตกถนนคักๆ ล้มลุกคลุกคลานอีหลี คือตกเหวดู ห่วย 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 กระเด้ากระโดงกระเดงจั่งซั้น ยามใดมันสิเข้าเส้นชัย โอ้ย กูต้องถอยหลังรถแล้วเนี่ย ห่วย ห่วย เดินหน้าจั่งใดล่ะบัดนี้ กูตกถนนปะรอบนี้
หอบ่หา เฮาเน้น
เฮ้ย อิหยังเกาะ หออิหยังเกาะ
หอบ่หาเน้นเกม
เฮ้ย
อุ้ย เฮายังบ่ได้จองตั๋วอยู่เด้อมึง
ยังบ่ได้โทรคุยนำไผนะ น้องไอจีมาหรือเปล่า ตอบมา
น้องน่าจะสติกเกอร์มาเฉยๆ
ยามใดมันสิฮอดอีหลีกู ท้อแท้แล้ว บ่ฮอดไสดอก
เอ้า มันคือตกแต่ช่องเก่าน้ำเพชร มึงแซงกูแล้วแม่นบ่
สิมาแซงหยัง กูยังบ่ได้ไปตั้งแต่ปล่องแรกเลยหวิว ให้กูเว้าบ่ กูยังบ่เห็นวิวใหม่ๆ เลย ตกแต่อันนี้อยู่นี่ พยายามลดความเร็ว บ่คลิกเดิน
หน้า เชี่ย มันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้ากูว่ะ
มึงอาจจะรอบที่ 2 กูอาจจะอยู่รอบที่ 1 ก็ได้ เอาอีหลีตัวนี้ ชนก็ได้บ่
เอ้า มึงชนะบ่
กูชน ชนฟินิชว่าหั่น
เออ มึงชนะ เอ้ย กูสิ
มันขึ้นแบบนี้มันได้บ่ ฮะ กูได้อีหยัง อีห่า อีเวร มาเจอกับกูรถพ่อบ้าน
เอ้ย เดี๋ยวเราถ่ายรูปลงสตอรี่ดิ
โอ้ย ลัดไปลัดมาอยู่ <laughs> ว่าถนน ดีๆ กูบ่ชอบรถแรง
เฮ้ย แต่ว่าคันนี้โคตรเท่
เดี๋ยวเบิ่งคันกู ว่ามันขี่ไปซื้อ
อันนั้นเป็นของมึงคือช้าแท้
อีหวิว อันนั้นรถบ่คือแล่นเร็วแท้ เออ โอ้ย กูตกนำอีหวิว แฮงบ่ฮอด
เออ แต่บ่มึงเรื่องรถนั่น เชี่ย
อีหยังคือความพอดีของโลกนี้วะ อันขับรถแฮงแม่งกะบินสูงโพด แฮงบ่พอกะบินบ่ฮอด เอ้า บ่ฮอดอีกแล้วหวิว
อันนี้ก็บินบ่ฮอด
เป็นหยังวะ
รถกูแรง
กูใส่สุดตีนแล้วเด้ กูคือสิบ่ฮอดดอก
โอ้ย เปลี่ยนเกม <laughs> เป็นเปลี่ยนเกมไม่ได้เป็น เฮ้ย คนขับเบิ่ง